คนสัตว์สิ่งของ มี ผู้เลี้ยงผู้รักษาที่เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ เชื่อมโยง กันจากศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทาง สายกลาง ของร่างกายที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ทำให้ ชีวิตเป็นยังอยู่ สามารถดูแลตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ประคับประคองซึ่งกันและกัน อย่างสงบร่มเย็น อยู่ตลอด ความ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด ซึ่งเกิดจากเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้พวกเรา สร้าง วิไล ชุมชนสังคมประเทศ ชาวศิวิไลที่มีทานศีลสมาธิ ที่เกิดจากการรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด ให้ถูก พัฒนาปรับปรุง เกิดขึ้นเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ประคับประคองตัวเองซึ่งกันและกันได้ ทำให้ ความก้าวหน้า ของการรักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมากขึ้นมาตลอด เรารับรู้ได้ถึง ขั้นตอนของการพัฒนา ทำกิเลสให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่ง เป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา เรา สังเกตอย่างละเอียดแยกแยะ อย่างชัดเจนในธรรมทั้งหมด รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนธรรมกิเลส ให้เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันท ประกอบ ธาตุเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ พระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อ รักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากทานศีลสมาธิที่ปกติ อย่างสมบูรณ์ เกิดการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของทุกธรรมของทุกธาตุ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มากขึ้น ประกอบขึ้นเป็นจักรแก้ว เป็นดวงแก้วเป็นนางแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้วช้างแก้วม้าแก้ว เป็นสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ ของ บรมจักรพรรดิเป็นสมบัติที่มากขึ้นตามการ สั่งสมรวบรวม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส หลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางส่วน รักษารวบรวมกิเลสโดยไม่มีทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิดบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่เพิ่มมากขึ้น ปิดบังหลอกลวง เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศ นี้ให้เป็นกิเลส มากขึ้นจึง ทำให้ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานลดลง ไม่รู้ถึง การสร้างสมบัติ การรักษาสมบัติ ที่เกิดจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่กับชีวิตที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ที่เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้รวบรวมกิเลส รักษากิเลสไว้ในตัว เกิดเป็นวิบัติ ที่อยู่ในตัว ดึงดูด วิบัติ อื่นๆที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมด รวมกันเป็นโครงสร้างของกทมคอ ที่บังคับ หลอกลวงให้เป็นคู่กรรมคู่เวร ให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นภัยพิบัติ เกิดความเสื่อมจากสมบัติ เกิดวิบัติ ซึ่งผู้ไม่รู้ ถูกหลอกลวงว่าเป็นสมบัติ แก่งแย่ง อยากได้วิบัติ ซึ่งทำลายรูปสมบัติ คุณสมบัติทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ ให้เปลี่ยนไปเป็นธรรมกิเลส ซึ่งเป็นวิบัติ ดังที่อยู่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปี ที่คนสัตว์สิ่งของถูกหลอกลวงให้รักษารวบรวมสมบัติ ที่เป็นของปลอมจากกิเลส ซึ่งเป็นวิบัติ ที่อยู่ในตัว รวม วิบัติ กับผู้อื่น เป็นภัยพิบัติ บังคับให้เกิด แก่เจ็บตาย ไปตามกิเลส ที่ อยู่ในตัว วิบัติที่เกิดขึ้น ที่ได้จาก การเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นกิเลส ยึดธาตุ ที่เคยเป็นของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นของธรรมกิเลส สร้างขึ้นเป็นวิบัติกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมมา เป็นธรรมที่ บางส่วน ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยังไม่รู้ ว่าเป็น วิบัติ ถูกหลอกลวงให้รับ เก็บไว้ในตัวเป็นหน้าที่อาชีพงานของเรา เป็นกัลยาณนำให้ รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมด ให้สามารถแยกออกจากกันได้อย่างชัดเจน นำมา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรวบรวมเฉพาะบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเพื่อรุกเข้าสู่ ธรรมกิเลส เพื่อให้กิเลส ได้เปลี่ยนเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ อยู่ในสภาวะรุกเข้าหา ธรรมกิเลส ได้อย่างสะดวกราบรื่นเป็นปกติตลอด ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนวสิกาจันทร์คนนกยูง นำให้พวกเรา ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอหนึ่งอเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา ที่ยุติสงครามของธรรมทั้งหมด ให้เป็นยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นสันติภาพ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ทำอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ให้เราสังเกตอย่างละเอียด เพื่อให้งานหน้าที่อาชีพของเรา สะดวกราบรื่น โดยสังเกตให้มีทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ ให้ศรัทธาเลื่อมใส ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางให้เส้นทาง เป็นสื่อนำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ละจากการยึดมั่นถือมั่น กิเลส โดยลงรายละเอียด ในอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ในตัวคนสัตว์สิ่งของ โดยตัวตราที่ตัวของเราเอง ให้อยู่ในสภาวะปกติ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรากันต่อจาก